โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม ก็วันนี้วันที่ 15 มีนานะครับผมสินค้าเข้ามาเพียบเลยนะครับ จากค่ายอาชิโน่นะครับผม จะมีอะไรบ้างนะครับผมชุดนี้นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่นะครับผม คันอาชิโน่ซีเกตนะครับผม ตัวนี้เป็น spin 9นะครับผม ล็อกไลออนนะครับผม 3152 ก็คือคันกระชากนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งลังนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผม อันนี้มาเชลอ้าวตัวใหม่นะครับผมตัวนี้ตัวใหม่นะครับผม รอคลิปต่อไปเลยนะครับผม อันนี้อาชิโนมาเชล เบมิงโกเบมิงโกนะครับผม เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวนี้ตัวใหม่รู้สึกจะบอกว่าจะเป็นลายผ้านะครับผม ตัวนี้เป็นไทคูนนะครับผม spin 9 ฟุต เข้ามา1ลังซีเกต10 ฟุตคันซีอาชิโนซีเกตครับ1ลัง นะครับผม ตัวนี้มาเชล spin 9นะครับผมมาใหม่อีกนะครับผมTS ไทคูน10 ฟุตนะครับ1ลังนะครับผม มาเชลตัวนี้ตัวใหม่อีกนะครับผมมาทั้งเบส8เบส9เบส10 spin 9 spin 8 spin 10 ครบเลยนะครับผม มาเชลมาเชลแลนด์มาร์ค ไม่ใช่แลนด์มาร์กนะครับผมแลนด์มาร์กก็เข้ามา 9 ฟุตนะครับผม อันล่างรู้สึกว่าจะเป็น10 ฟุตนะครับผม แล้วก็จะมี 8 ฟุตเข้ามาด้วยนะครับแลนด์มาร์กมาครบเลยนะครับผม แล้วก็จะมีคันอยู่ข้างในก็จะเป็นคันไทคูนนะครับผมงานทะเลนะครับผม PE 48นะครับผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีโอ้มาเพียบเลยนะครับผม อันนี้ เมอร์เมด ไฟเตอร์นะครับผมน้ำตาลทองนะครับผมตัวนี้เบสิกเข้ามาแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นคันถูกนะครับผม อันนี้ เป็นน่าจะเป็นใบสันนะครับผม อ๋อใบสันอยู่ข้างในแล้วครับผมใบสันไลท์ใบสันบิ๊กฟิตมาเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีลอกนะครับผมไอคอน เบอร์ 6,000นะครับผมเบอร์ 5,000นะครับผม ที่เข้ามานะครับ <coughs> กระเป๋าใส่ลอกนะครับผมอันนี้กระเป๋าใส่ลอกเข้ามาอีก200-300 ใบนะครับผมมาเพียบเลยนะครับผม อันนี้เป็น N นะครับผมกล่องล่างที่เป็น N นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลอกอาบู นะครับผมเข้ามาเรียบร้อย นะครับผม แล้วก็จะมีอย่างอื่นก็มีเป็นพวกตะกั่วพวกอะไรนะครับผมนะครับผมนะสินค้าวันที่15นะครับผมบอกลูกค้าสักนิดนึงว่ามีอะไรเข้ามาใหม่มั่งนะครับผม นะครับ สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะเบอร์โทรก็ 088126100 นะครับผมสนใจอะไรโทรมาได้เลยนะครับผมของเพียบแน่นสต็อกนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ